ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา นานทีปีหนจะได้เห็นสาวอ้อม สุนิสาในลุคที่ไม่ธรรมดาแบบนี้ มีทั้งอโนเนะทั้งเปรี้ยว ทั้งเฉี่ยว ทั้งเซ็กซี่ แปลกตาเอามากๆ ก็แหมหวนกลับมาจับไมค์ร้องเพลงอีกทั้งที ก็ต้องเต็มที่หน่อยสิคะ งานนี้สาวอ้อมเลยยอมถอดๆใส่ๆแปลงโฉมตัวเองเกือบ 10 ลุคใน MV เพลงตัวปลอม ซึ่งเป็นซิงเกิลเพลงที่ 2 ในอัลบั้ม The Famous Five A Tribute to Haida ภายใต้การดูแลของหนุ่มดังพันกร ซึ่งก็ทำเอาสาวอ้อมถึงกับเอ่ยปากบอกมาว่า
ปกติมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้ อาจจะเคยเห็นถ่ายแบบบ้างอะไรแบบนี้บ้างนะคะ แต่มันก็คือภาพนิ่ง แต่นี่มันคือการเคลื่อนไหวที่มันน่าอายกว่า คือคาดหวังให้คนมีความสุขอะค่ะ เพราะว่าในขณะที่เราทำแล้วก็มีความสุข ก็อยากจะฝากให้ลองติดตามดูทั้งเพลง ทั้งมิวสิกวิดีโอทั้งคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันค่ะ
แม้ไม่รู้ว่างานหน้าสาวอ้อมจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆรายการดาวกระจายได้ชมกันอีกนะ